วันนี้ผมจะมาฝึกทำท่านะครับ ลดพุงลดหน้าท้องนะครับ ที่เขาเรียกว่าท่า plank นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะพยายามลองฝึกท่า plank นะครับ เดี๋ยวเราจะทำต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ ก็คือสี่ท่านะครับ โดยใช้เวลารวม ห้า นาทีนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า ห้า นาที plank นะครับ เริ่มตั้งแต่ท่าแรกนะครับ ก็เหมือนท่าดันพื้นหรือว่าท่าวิดพื้นนั่นเองนะครับ แต่จะติดค้างไว้ไม่ต้องย่อแขนลงนะครับ เขาเรียกว่า Full plank นะครับ ท่านี้ผมจะทำเป็นเวลา หนึ่ง นาทีด้วยกันนะครับ ถ้าใครเห็นแล้วมีคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ เพราะผมเองก็เพิ่งหัดทำครั้งแรกนะครับสำหรับท่านี้ เดี๋ยวเราจะทำกันต่อเนื่องไปเลยนะครับ สำหรับท่า Full plank นะครับ เขาบอกว่าหลังต้องตรงนะครับ แล้วก็มีการเกร็งนะครับ ทั้งแขนนะครับ ทั้งตัวหน้าท้องนะครับ แล้วก็ตัวขาเองนะครับ จะเกร็งไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ได้แทบทั้งตัวเหมือนกันนะครับ พอครบหนึ่งนาทีนะครับ ผมก็จะทำเป็นท่าตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า Elbow plank นะครับ ก็คือเอาข้อศอกลงนะครับ บางคนก็จะเอามือประสานกันนะครับ สำหรับผมนี้ไม่ประสานนะครับ ก็จะคือจะทำตรงนี้เลยนะครับ จะทำเป็นระยะเวลาด้วยกันก็คือ หนึ่ง นาทีนะครับ สำหรับ Elbow plank นะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเกร็งทีเดียวนะครับ ทั้งตัวขาเองนะครับ ตัวกล้ามท้องเองนะครับ แล้วก็ตัวข้อศอกเองนะครับ ตัวแขนด้านหน้า เอ่อ แขนท่อนบนนะครับ หลังจากครบหนึ่งนาทีแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นท่าตัวนี้นะครับ ท่า reach leg นะครับ ก็คือยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นนะครับ จะทำสลับกันก็ได้นะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะทำขาข้างซ้ายขึ้นก่อนนะครับ ตัวนี้ผมทำใช้เวลา ห้าสิบ วินาทีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำให้ตัวสั่นใช้ได้นะครับ เหมือนเจ้าเจ้าเข้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันต้องเกร็งทั้งตัว หน้าท้องนะครับ ก้นก็เกร็งนะครับ ตัว ขาด้วยนะครับ แล้วก็แขนด้วยนะครับ ถือว่าแทบเกร็งทั้งตัวเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะช่วยในการลดหน้าท้องได้ค่อนข้างดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะเป็นท่า Side plank นะครับ เดิมทีก็คือตั้งใจจะทำ เป็นระยะเวลา หนึ่งนาทีนะครับแต่เนื่องจากน่าจะเพิ่งเคยทำนะครับ อันนี้ทำรอบสองนะครับ แรกนะครับมีลูกค้ามานะครับเราเลยทำต่อไม่จบนะครับอันนี้เขาเรียกว่า Side plank นะครับ ตั้งใจจะทำหนึ่งนาทีนะครับแต่ไม่ไหวจริงๆนะครับได้ประมาณสี่สิบวินาทีนะครับ เสร็จแล้วกลับมาท่า Full plank นะครับตัวนี้ผมจะทำเป็นระยะเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ปกติผมดันพื้นนะครับเพิ่งทำมาสองสัปดาห์นะครับก่อนหน้าไม่ได้ทำการวิดพื้นหรือดันพื้นเลยนะครับ อันนี้เป็นการดันพื้นครั้งแรกนะครับประมาณสองสัปดาห์นะครับ โอเคนะครับท่านี้ผมว่าเบาน่าจะสำหรับผมก็คือเบาที่สุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นภาพ Side plank นะครับถือว่าค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับ ท่าอื่นนี่ถือว่าค่อนข้างหนักสำหรับผมเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำเป็นระยะเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ก่อนเปลี่ยนนะครับไปท่า Elbow plank นะครับ โอเคครับเมื่อครบหนึ่งนาทีแล้วก็กลับมาท่า Elbow plank นะครับ ท่านี้ก็ใช้กำลัง ใช้ได้นะครับทั้ง แขนนะครับ ท่อนบนนะครับท่อนล่างในการช่วยในการรับน้ำหนักนะครับหน้าท้องนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าน่องหรือเปล่านะครับมันค่อนข้างเกร็งไปทุกส่วนเหมือนกันนะครับ อันนี้ทำได้อยู่ที่ประมาณสี่สิบวินาทีนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นการทำเดย์แรกนะครับ และเป็นการทำครั้งที่สองนะครับครั้งแรกทำไปลูกค้ามาพอดีนะครับใช้พลังไปกับครั้งแรกถือว่าเยอะทีเดียวนะครับโอเคนะครับใครอยากลดพุงลดหน้าท้องก็ลองทำตามดูนะครับ